ขอกราบสวัสดีสวีดัตทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็กราบผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับผม ก็มาหาอยู่หากิน หาเราะหาปักเบ็ดนี่นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะผมโดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็มาหาเราะทุ่งนานี่นะครับผม มาหาเราะทุ่งนามาหาปักเบ็ดครับผมโดยเหยื่อไส้เดือนนะผมเหยื่อไส้เดือน เราลองดูนะผมไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับผม ของกับผมเซียนโป้นะครับผม เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูนะผมเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูสักสองคันนะผม เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูสองคันนะผม แต่ก็ใส่ใส่ไส้เดือนเต็มตัวนะผม ไม่ได้เด็ดนะครับผมวันนี้หมานไม่หมานก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม มาปักเบ็ดตามทุ่งนานะผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดซับด้วยนะครับผม ขอฝากกำลังใจ ในช่องอันน้อยนิดของเซียนโป้ด้วยนะผมนี่นะผม เดี๋ยวไส้เดือนครับผมเกี่ยวกลางตัวเลยนะครับผม เกี่ยวกลางตัวเลย ไหลลื่นไปเลยครับผม ลื่นไปเลย นี่นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม เกี่ยวให้ดูอีกคันนึงนะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เกี่ยวทั้งตัวนะครับผม เซียนโป้ไม่เด็ดออกนะครับผม นี่นะผม ไส้เดือนนะผมเกี่ยวกลางตัวเลยครับผมไม่ต้องเกี่ยวปากนะครับผมเกี่ยวกลางตัวนะครับผม อันนี้มันเป็นสูตรลับของเซียนโป้เองนะผมเกี่ยวกลางตัวนะครับผม เกี่ยวแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวเบ็ดออกมานะผมหรือก็เอาตัวเบ็ดออกมานิดนึงก็ได้นี่นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปครับผมไปปักกันครับผม เดี๋ยวไปอีกคันนะครับผมเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูอีกคันหนึ่ง ไปปักไว้ตรงนู้นนะครับผม ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เกี่ยวทั้งตัวนะผมเกี่ยวทั้งตัว นี่นะครับผมเกี่ยวแบบนี้เลยสภาพ ไปครับผม ไปปักทุ่งนากันนะผม ไปครับผม เดี๋ยวไปปักนะครับผม เกี่ยวทั้งตัวนะผมเกี่ยวทั้งตัว นี่นะครับผม ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อไปกันต่อเลยนะครับผม ไปกันต่อไปเลย จะปักตรงนี้แล้วกันนะครับผม ปักตรงนี้ตะคันนะครับ ไปครับผม ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาหาอยู่หากิน เนาะ ตามสไตล์เซียนโป้โอ้ตรงนี้ไม้สวยครับผม เดี๋ยวจมไปตรงนี้สักหลังดีกว่า ไม้สวยไม้สวย ดึงก่อน ดึงเนี่ยก่อน ไม้สวยไม้สวย เดี๋ยวดูนะครับผม ไม้สวยไม้สวย นี่นะผมเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เกี่ยวกลางตัวนะผม เกี่ยวกลางตัวเลยลักษณะแบบนี้นะผม ก็คือมันเป็นเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าเป็นไอ้สูตรของเซียนโป้นะผมไม่รู้ว่าใครจะยังไงไม่รู้นะผม ดูไอ้อีกทีนะผมนี่นะครับผม เกี่ยวกลางตัวครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไป ลองปัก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  ปักสิปักสิจมลงไป จุ่มลงไป มันหมานเด้อ จุ่มลงไป ตีเรียกปลาหน่อยหนึ่งโอเคใช้ได้ครับผม ไปครับไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อเลยนะครับ อืม หมายนี่แปลกๆนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้สักหลังครับผม เห็นหมายมันสวยดีมาใกล้ๆกันนะผมไม่ไกลกันนะผม เอาตรงนี้สักหลังนะครับผม แหวกลูกก่อน แหวกลูกก่อน นี่นะครับผม เพื่อปลามันมา เรียกปลากันนะครับ นี่แน่ เอาละ นี่นะครับผมปักแล้วเสร็จแล้ว โอเค เก็บของไปก็ต่อครับผม ปักก็ ไม่รู้ว่าจะห่างหรือไม่ห่างก็ไม่รู้นะครับผมเซนโปกอะตรงไหนเหมาะก็ปักบางทีปัก หน้าหลังทีละสองคันเลยครับผม ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนจะเหมาะหรือไม่เหมาะเนาะ ถ้าเกิดเหมาะ หรือก็ใส่เลยครับผม นี่ครับผมอย่างตรงนี้เหมาะนะครับผมตรงนี้เหมาะ นี่นะครับผมเหมาะ เดี๋ยวเซตโป้ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม พอดีตะวันตะวันก็จะมืดแล้วนี่นะครับผมตรงนี้เหมาะจัดนะครับผม นู่นนะครับผม ตะวันก็จะมืดแล้ว โอ้โห ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ปักเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไปกันต่อครับผม เออ ปักได้ตะกี้ขันเนาะนี่ ไปครับผม อืมฮึฮึฮึ อืม อืม นี่ก็เหมาะครับผม เหมาะนะครับผมตรงนี้ก็เหมาะ อ่ะเดี๋ยวลงอีกสักคันครับผม ขออนุญาตครับผมขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ปักเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมคันนี้ มันๆครับผม ไปต่อครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศบ้านเซียนโป้บ้านนอกแล้วครับผมดู ก็มันเป็นการหาอยู่หากินของเซียนโป้นะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆเดี๋ยวปักใกล้ๆกันนี่เลย เนาะครับผม ตรงนู้นปักตรงนู้นครับผมเดินมาไม่ถึงสิบเก้าเดี๋ยวปักอีกครับผม ปักอีกปักอีกเผื่อจะมีตัวนะครับผม ลองดูครับผม ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ไปครับผม ปักเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมปักใกล้ๆกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า หรือไม่มีตัวครับผม ต้องมาลุ้นกันนะผมเดี๋ยวคืนนี้ต้องมาลุ้นกัน นี่ครับผม นี่ก็หมายสวยครับผมหมายสวย หมายสวยนี่นะครับผม ลองดูครับผมลองดู ขออนุญาตปักกันนะผม ขออนุญาตปักก่อน เสร็จแล้วนะผมไปต่อครับผมไปต่อ วันนี้เอามายี่สิบหลังนะครับผมวันนี้เอามายี่สิบหลัง ก็ไม่รู้จะหมานไม่หมานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็เซนโป้ก็ไม่ได้ปัก หลายปีแล้วครับผมปีนี้เพิ่งมาปีแรกครับผมในรอบประมาณสามปีครับผม ปีนี้เซนโป้เพิ่งมาปีแรกในรอบสามปีแล้วครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะจะหมานไม่หมานก็อีกเรื่องหนึ่ง ลองดูครับผม โอ้โหตรงนี้หมายสวยครับผม ว้าวหมายสวยจัด นี่ครับผมเอาตรงนี้สักคันนะครับผม เซียนโป้ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมืดนะครับผม ตะวันก็เริ่ม คล้อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วครับผม เสร็จแล้วครับผม คันนี้เสร็จแล้วแต่ไปต่อครับผม ก็ในรอบปีสองปีแล้วครับผมกว่าจะได้ปักนะครับผม ก็ลองดูเนาะ โอ้หมายนี้ก็สวย หมายนี้ก็สวยเหมือนกันครับผมโอ้โหรังนกอะไรครับผม อันนี้เขาเรียกรังนกอะไรนี่ มีตัวไหมนี่ จะไปปักข้างหน้าครับผมเห็นหมายข้างหน้าแล้วสวยดีครับผม นี่ครับผม เอาละตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็หมายสวยครับผมหมายสวยจัด ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับผม ก็ เซียนโป้ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะมีตัวหรือไม่มีตัวอยู่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับผม ก็อย่างที่เซียนโป้บอกแล้วผมเซียนโป้เกี่ยวก็ไส้เดือนเนาะไส้เดือนก็เกี่ยวทั้งตัวนะผมไม่ได้เด็ดออกนะครับผม ไม่ได้เด็ดออกดูหมายนี้สวยนะผมหมายนี้ก็สวย แต่ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าหมายนี้ เดี๋ยวปักหมายนี้ก่อนนะครับผม ขออนุญาตปักนะครับผม ปักเสร็จแล้วนะครับผม สองคันคู่เลย หนึ่งคัน สองคัน ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ โอ้ย ชึบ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  ชึบดืดดืดดืด อุ้ยอะไรกัดอะไรกัดโอ้ มดนะผมมดเยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้สวยจัดครับผม ตรงนี้ตะคันนี่ผม ตรงนี้ตะคันนะผม ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้จะปักหมดไหมเนาะนี่ ขนาดมายี่สิบกว่าหลังไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้ครับผมตรงนี้คันนึงครับผมหมายสวย ไปต่อครับผม ไปต่อไปต่อ ไปต่อเลย เดี๋ยว ตรงนี้สวยตรงนี้สวยครับผมเอาอีกแล้ว สวยก็วางที่ทีไปเลยเนาะ ขี้เกียจเดินแล้วเซนโป้เอาแค่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตปักไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปต่อนะครับผม ถ้าหมายสวยๆนี่ก็วางที่ทีหน่อยนะผม หมายสวยๆนี่วางที่ทีหน่อย ถ้าหมายไม่ค่อยสวยก็อย่างอย่างนี้ก็สวยอยู่นะผม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่ามันจะถี่เกินไปครับผม <laughs> อืมอย่างนี้สวยครับผม อย่างนี้หมายสวยมากครับผม ครับผม ลองตะคันนะตรงนี้หน้าข้างหน้าเลยขออนุญาตปักเบรกก่อนนะครับผม ไปครับผมเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่คันครับผม เหลืออีกสี่หลังครับผม ไปต่อไปต่อไปต่อ ข้างบนนี้ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะผมพอดีน้ำมันขึ้นมาใหม่ครับผม น้ำขึ้นมาใหม่ก็เลยเดินมา เดินมาไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ไม่เคยปักซะด้วยที่ข้างบนนะลองดูครับผม เผื่อปลามันจะเพ่นพ่านขึ้นข้างบนมั่ง เนาะ ปักนี้ทั้งหลังครับผม นี่ครับผม ฮึบ เดี๋ยวขออนุญาตปักก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมืดแล้วไปครับผมอีกสามหลังเท่านั้น ไปไปไป อีกสามหลัง เดี๋ยวตรงนี้สักหลังครับผม ขออนุญาตปักเบ็ดกันนะครับผม ตรงนี้เลย ไปกันต่อครับผม เหลืออีกไม่มากแล้ว ผมจะปักนานี้รู้สึกจะหมดเลยยี่สิบหลังครับผม ทีนี้หมายสวยครับผมลุยครับผม ไปครับผมอีกคันเดียวนะผม นี่แหละอีกคันเดียวเจอหมายแล้ว โอเค โอเคโอเค เสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นเดี๋ยวเดินกลับนะครับผมเดี๋ยวเดินกลับแล้วก็ เดี๋ยวก็มาชม เดี๋ยวจะพามาเลาะนะครับผมอีก พี อี นึงครับผมอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ ก็ฝากว่าผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับผมแต่ยังไม่มีผลงานเลย ก็พามาปักเบ็ดแต่ว่ายังไม่มีผลงานนะผมเดี๋ยวจะมาเลาะ เดี๋ยวจะพามาเลาะกันคืนนี้นะผม ยังไงก็เซียนโป้ก็ขอ เป็นกำลังใจให้เซียนโป้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ทุกผู้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมการทำมาหากิน หรือการหาอยู่หากินของเซียนโป้นั้นนะผม อาจจะ อาจจะอ่า มันเป็นความชอบเนาะมันเป็นความชอบส่วนตัวหรือส่วนบุคคลของเซียนโป้เซียนโป้ชอบหากินแบบนี้ก็จะไปไปอย่างนี้ครับผม พีนี้ก็สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวก็ มาพบกันใหม่เดี๋ยวเซียนโป้ก็จะพามาเลาะอยู่คืนนี้ สวัสดีนะผม สวัสดีครับโอ้โหวิวบรรยากาศสวยงามเหลือเกินครับผม นี่เนี่ย